ขับดีครับ ขับดีเลยครับ
อืมแล้ว
หล่อครับก็มีแต่คน
อืม
คือปกติก็จะมีแต่คนใส่สองหกห้าใช่ไหมแล้วทีนี้พอมาใส่สองแปดห้าก็แบบเรื่องเรื่องไม่มีคนกล้าใส่กัน
ครับเราทำ REVO พี่ไปคันหนึ่งครับ คันนี้บอกเลยว่าหล่อมากครับ เป็น step จัดเต็มเนาะเริ่มจากที่ล้อนะครับ คันนี้ใส่เป็นล้อ Rotiform บอกเลยครับว่าสวยมาก ลายเนี้ย จะเป็นลายที่ฮิตอยู่ใน Porsche Cayenne เนาะที่แต่งแนวออฟโรดนะครับ แต่อันนี้เอามาใส่ในเจ้า REVO หัวเดียวครับรถกระบะ สอง ประตู รัดกับยาง บี เอฟ เค โอ ทู ไซส์ สองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด ซึ่งเป็นยางค่อนข้าง oversize เนาะก็บอกเลยว่าล้อยางเนี้ยหล่อมาก ยางนี้ฮิตตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วสำหรับยาง บี เอฟ เค โอ ทู เป็นยาง เอ ที ที่เบนคิดว่าทนที่สุดแล้วตั้งแต่เคยเห็นมา จะใช้คำว่าทนที่สุดในโลกก็ได้ครับ เป็นยาง เอ ที ที่ได้รับความนิยมแบบ worldwide ฮิตตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วก็ใช้คำว่าโคตรทนครับสำหรับยาง เอ ที บี เอฟ เค โอ ทู รัดกับล้อ Rotiform บอกเลยโคตรหล่อแบบดูไฮโซมากสวยมากเลยครับคันนี้จัดช่วงล่างชุดสุดครับโช้คหน้า โอ อี เอ็ม สองจุดห้า โช้คหลังบายพาสก็คือเป็น step สุดที่เราจะทำได้และก็เป็น step เดียวกับรถแข่งแล้วครับโช้คหน้าก็คือมีการปรับเซตสำหรับ step ยกโดยตรงเพราะเวลาเรายกขึ้นเรามีการเพิ่ม preload สปริงขึ้นไปเนาะทำให้รถสูงขึ้นเราเลยต้องมีการ drop ค่าโช้คลงบอกเลยว่ารถยกที่นี่นุ่มๆแต่รูดได้แน่นอนครับเปลี่ยนปีกนกบนคันนี้ใช้ปีกนกบนเป็นของ Old Man Emu ก็คือปีกนกบนนะจริงๆอยากได้แบรนด์ไหนเรามีให้เลือกหลักการของปีกนกบนอย่างที่บอกไม่ได้ช่วยเรื่องนุ่มแข็งเนาะมันจะช่วยในเรื่องให้มุมตั้งศูนย์ลงศูนย์ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็รับจบครับจะเป็น Profender Sun Shock Point หรือ Old Man Emu เหมือนคันนี้ Shock Point ก็มีไว้ให้คอยบริการสามารถเลือกสรรกันเข้ามาได้ครับสำหรับโช้คหลังคันนี้ครับก็ใช้เป็นโช้คหลังตัวบายพาสเนาะก็ถือว่าเป็น step สุดและสำหรับที่เราจะทำให้ในรถกระบะครับตรงคอนเซปต์นุ่มๆแต่บินได้ เดี๋ยววันนี้เราจะโทรไปถามพี่เจ้าของรถว่าขับเป็นไงบ้างเขาทำไปตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้วเนาะอันนี้ก็ผ่านมา สองอาทิตย์แล้วที่พี่เขาไปใช้เดี๋ยวจะลองโทรไปถามเขาดูครับว่าเป็นไงบ้างไม่รู้เขารับไหม
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เบนครับ
ครับผม
เบนโชคพอยต์
ครับผม
รถขับเป็นไงบ้าง
ปกติดีครับ ดีดีครับ
<laughs> ขับดีเลยใช่ไหมครับพี่
ขับดีครับ ขับดีเลยครับ
อืมแล้วแล้วเขาว่าหล่อไหมพี่
หล่อครับก็มีแต่คน
อืม
คือปกติก็จะมีแต่คนใส่สองหกห้าใช่ไหมแล้วทีนี้พอมาใส่สองแปดห้าก็แบบเรื่องเรื่องไม่มีคนกล้าใส่กัน ก็เลยแบบมันก็แบบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
พอผมใส่เขาก็เออแม่งใส่ได้นี่มาอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่พี่
เพราะแถวบ้านเพราะเพราะว่าแถวบ้านรถรถแบบเนี้ยรถหัวเดียวแบบนี้จะเยอะครับ
อ๋อ
ใช้งานด้วยอะไรด้วยใช่ครับ
โอเคได้โทรมาถามเฉยๆว่าเป็นยังไงบ้างครับพี่โอเคไม่
ครับผม
ไม่
ไม่แล้วแล้วพวกพวกเพื่อนผมว่าไหนอ่ะพี่เขาไม่เห็นโพสต์คลิปเลยพี่เขารถไปขายหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อถ่ายถ่ายถ่ายเดี๋ยวโพสต์ให้พี่เดี๋ยวจัดการให้ครับผมเดี๋ยวโพสต์เดี๋ยวโพสต์รูปให้ต้องโทรถามก่อนเดี๋ยวโพสต์รูปไปแล้วไม่ดีเดี๋ยวโดนว่าพี่เลยต้องโทรมาถามก่อนเดี๋ยวพี่
ดีครับดีครับเมื่อเมื่อวานผมเอารถไปไป remap ที่ที่ที่อ่าพี่แบงค์มา
ครับผม
ก็ก็ดีดีเลยครับพี่เบนแนะนำมาอะไรเงี้ยผมก็พูดผมก็บอกไปอย่างนั้น
อ๋อ ได้ครับพี่แจ๋วแจ๋วเดี๋ยวไว้ไว้มีโอกาสเผื่อได้ไปลุยกันครับพี่
เนี่ยครับ ได้ครับได้ครับผมครับผม
ได้ ได้ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณจริงครับ
โอเคครับรอรอรอกดไลค์คลิปอยู่นะครับผม
ได้พี่เดี๋ยวจัดคลิปให้จับๆเลยครับพี่โอ
โอ้ โหขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับครับผม
โอเคครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับเป็นไงครับ ตามรีวิวเลยเนาะจบไม่จบดีไม่ดีไม่พูดต่อแล้วตามที่พี่เขารีวิวดีใจครับที่ได้ทำรถคันนี้บอกเลยว่าล้อ Cayenne มาอยู่ใน REVO แล้วครับกับยางสองแปดห้าโคตรเฟี้ยวสำหรับวันนี้สวัสดีครับ